โอเคนะครับ
โอเคนะคะ เริ่มเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเคพี่ฟรีน Infinity มันต้องไม่สิ้นสุดแน่นอนใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะ ค่ะ ใช
มีอะไรมาแบบ
่วันนี้ก็เป็นทอล์กโชว์ค่ะ ก็คือหนูวางไว้ให้มันเป็นเรื่องราวทั้งทั้ง ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาของฟรีนก็คุยกันสนุกสนุกเป็นกันเองค่ะวันนี้ค่ะ
ตั้งใจจัดเป็นธีมไหนเพราะว่าเป็นดอกไม้ทุ่งดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อยากจัดให้มันเป็นธีมแบบว่าเห็นแล้วมันรู้สึกสบาย รู้สึกเหมือนเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ รู้สึกเหมือนวิ่งเข้ามาในสวนดอกไม้ของฟรีนที่มีฟรีนเป็นคนดูแลสวนนี้อะไรประมาณนั้นค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึกไงบ้างแบบแฟนๆก็อยากมาเติมฟรีนกันเยอะมากเลยข้างนอกแบบซื้อบัตรไม่ทันก็แบบพยายามเพื่อจะมาหาฟรีน
ดีใจดีใจค่ะ จริงๆก็ฟรีนก็อยากอยากเจอทุกคนเหมือนกันแบบว่าอยากให้ได้มาเจอกันทุกคนจริงๆก็หวังว่าวันนี้ก็จะเป็นอีกความสุขหนึ่งที่ที่เรามา happy เรามาเก็บความทรงจำด้วยกันค่ะ
เรียกว่าได้มาฮิวใจไปพร้อมๆกันเนาะในช่วงนี้เนาะ
ใช่ค่ะก็ไม่ได้เจอกันคิดว่านานพอสมควรเพราะว่าฟรีนอยู่แต่ในกองวันนี้ก็เลยแบบว่าเป็นโอกาสดีๆที่ที่จะได้คุยกันได้ได้ได้สนุกด้วยกันได้หัวเราะด้วยกันได้มีความสุขด้วยกันก็ยี่สิบเจ็ดขวบแล้วค่ะก็อยากให้ทุกคนมาเป็นหนึ่งความทรงจำที่ celebrate ด้วยกันวันนี้ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดขวบเรามามีก็คือเตรียมแบบเจ็บแผลผ่าคลอดแล้วเมื่อกี้นี้ถามข้างหน้าคือเขาเจ็บแผลกันแล้ว
จริงเหรอ หนูมีแม่ได้วยเหรอ
มีทั้งแม่ทั้งพ่อเลยค่ะรออยู่ข้างหน้างาน
จริงเหรอคะเลิศเลยล่ะอยากมีแม่ค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างเราเตรียมแบบโชว์อะไรเด็ดๆมาให้แฟนๆไหมวันนี้
ก็วันนี้เป็นทอล์กโชว์อย่างที่หนูบอกว่าก็จะมีการแบบคุยกันแหละว่าแบบเออว่าทั้งหมดเรื่องราวที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้เราผ่านอะไรมาบ้างเจออะไรมาบ้างแล้วก็มีวิธีการจัดการกับตัวเองยังไงอะไรประมาณนั้นค่ะก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกทอล์กโชว์ที่ที่ทุกคนน่าจะอยากมาฟังเรื่องราวต่างๆของของฟรีนไปด้วยกันค่ะ
เรียกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีปีนี้ก็คือมีความสุขช่วงชีวิตช่วงนี้คือมีความสุขที่สุดนะคะ
จริงๆมันก็มีความสุขทุกปีค่ะ ก็เติบโตมา ยี่สิบเจ็ด ปีก็มีความสุขทุกช่วงแหละ แต่ว่าก็เพิ่งเคย ยี่สิบเจ็ด ครั้งแรก เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก็ลองดูว่า ยี่สิบเจ็ด ปีจะมีอะไรรอเราอยู่ค่ะ แต่ว่า fulfill มากๆ ปีนี้รู้สึก รู้สึกถูกถูกรักอย่างดีจริงๆค่ะ ปีนี้
อิ่มใจเนาะแฟนๆรักเยอะมากจริง
ค่ะ
อยากให้ฟรีนพูดถึงแกลเลอรี่ค่ะ
อยากได้อะไรเป็นพิเศษ
แกลเลอรี่ที่จัดด้านล่าง
แกลเลอรี่ค่ะก็จริงๆเป็นอะไรที่ที่ที่อยากทำมานานแล้วแล้วก็คิดว่าพอได้ทำครั้งนี้แล้วก็อาจจะมีครั้งต่อไปแน่ๆแน่ๆค่ะเพราะว่ารู้สึกชอบแล้วก็มันดูเป็นเป็นฟรีนมากๆพอเวลาที่เราได้ ได้ represent สิ่งที่มันอยู่ในหัว หรือว่าอะไรที่มันถูก remind มาจากหัวหนู แล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้ทุกคน happy หรือว่า heal ใจใครได้ก็รู้สึกดีมากๆ แล้วก็ตั้งใจเลือกเพลง ตั้งใจร้องเพลงให้ฟังมากๆ แล้วก็คำคำที่แปะอยู่ในรูปก็ตั้งใจคิดเหมือนกันค่ะ เผื่อให้แบบว่ามาอ่านมาฟังเพลงมาดูรูปของฟรีนก็น่าจะได้อะไรกลับไปค่ะ
มีอะไรอยากขอบคุณแฟนอินเตอร์บ้างไหมคะเพราะแฟนอินเตอร์ก็เยอะมากจริง
จริงๆ อยากขอบคุณทุกๆ ความรักเลยค่ะ ที่แบบว่าอยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็อยากขอบคุณที่ยัง support แล้วก็สนุกไปกับฟรีนในทุกๆ การเติบโต หวังว่าจะมีความสุขแล้วก็เป็นความทรงจำดีๆด้วยกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ปีนี้ให้ของขวัญตัวเองอะไรบ้างคะ
ปีนี้เหรอคะ ปีนี้ก็แอบแอบแอบคิดไว้ แต่ก็มันก็มีอีกความคิดหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าบางทีคนเรามันก็อาจจะไม่ต้องยึดติดกับสิ่งของขนาดนั้นก็ได้ ก็เลยแบบยังไม่ได้เจาะจงแบบโชว์โชว์โชว์ว่าจะเอาอะไร แต่ว่าปีนี้ก็มีมีมีบ้านเรียบร้อยค่ะ ที่แบบเสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นชื่อของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังต่อเติมบ้านปีนี้ก็น่าจะได้เข้าอยู่ ก็ก็ก็คงเป็นบ้านที่แบบที่ที่ใช้ชีวิตอยู่กับแม่ แล้วก็ฟอฟฟี่แล้วก็มีคุณย่ามีญาติญาติอีกก็ น่าจะเป็นอีกของขวัญที่ดีค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะซื้อซื้อรถให้ตัวเอง แต่ก็ก็คิดคิดดูก่อน ขอคิดดูก่อนใช้เงินแบบเลิศเลิศนิดหนึ่ง
แล้วนอกนอกจากตัวเองให้ของขวัญตัวเองแล้วน้องสาวมีให้อะไรของขวัญใครบ้าง
<laughs> น้องสาว
น้องสาว
คนไหนคะน้องสาวมีน้องสาวหลายคน
น้องสาวคนไหน คนที่ทุกคนก็รู้กัน
อ๋อ น้องสาว ช่วงนี้น้องสาวทำงานเยอะ ก็ให้ชีทำงานไม่เป็นไร ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวฟรีนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชีซื้ออะไรให้เดี๋ยวรอดูค่ะ
อ่ารอลุ้นป้าเราก็ลุ้นเนาะ
ใช่ ชีทำงานเยอะให้ชีแบบพักผ่อนให้ชีแบบมีชีวิตของชีนิดนึงอืม
แต่เราก็ทำงานด้วยกันปะคะในโปรเจกต์เป็นยังไงบ้างอัปเดตหน่อย
ก็มี สนุกค่ะ Four Element สนุกมาก ได้ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน <laughs> แล้วก็เป็นอีกโปรเจกต์ที่หนูรู้สึกว่าคนดูน่าจะชอบค่ะ เพราะว่ามันสนุกแล้วก็เจอน้องฟินบู
อืม
ใช่ ก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าทำได้เพื่อทุกคน
ไม่ไม่เลย
ถามอีกไหมแม่
ถ้าถามหนูตอนนี้ turn pro มาเป็นแบบสายฮาตัวแม่แล้ว
turn pro เลยเหรอ
เออเต็มตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงเหรอ
เป็นไงบ้าง feedback คนชอบกับดีพาที่ได้เห็นฟรีนแบบสายฮาอะไรอย่างงี้
ไม่นะคะ จริง ๆ ก็ปกติ หนูว่าก็หนูก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบ ได้เห็นกันเยอะขนาดนั้นมาก่อนหรือเปล่า แต่ถ้าทุกคน happy ทุกคนมีรอยยิ้มก็ดีใจค่ะ ดีใจยินดีมากเลยล่ะค่ะ
ก็ได้ทำ
อย่างประกบกับพี่แอนก็ feedback อะไรเงี้ยเขาเออได้เห็นอีกด้านหนึ่งอะไรเงี้ยไม่คิดว่าฟรีนจะมา way นี้
จริงเหรอ หนูก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่แค่แบบว่ายังไม่ได้ทุกคนอาจจะยังไม่ได้เห็นหรือเปล่า ก็เป็นอย่างนั้น จริง ๆ พี่แอนน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็รายการสนุกมาก ใครยังไม่ได้ดูดูได้นะคะ นี่ขายของ
อืม
ค่ะแล้วสำหรับทอล์กโชว์เนี่ยค่ะ เรา list หัวข้อที่จะมาแบบพูดคุยกับแฟนๆยังไงบ้าง
ว้าว จริงๆจริงๆสคริปต์ก็เป็นที่พี่ๆ organize หรือว่าพี่ๆที่ค่ายเนี่ยจัดการ แล้วก็ฟรีนก็มามามาตัดมาเติมมาเลือกมาเอยกันอีกทีนึงก็ก็ก็ต้องดูเขาเรียกว่าอะไรทั้ง ทั้งภาพรวมว่าโอเคใครโอเคอันไหนไม่โอเคอันไหนอะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ก็จะมีกิมมิคอยู่ในนั้นเยอะเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าที่ ที่เลือกที่ choice มาแล้วน่าจะเป็นสิ่งที่ แฟนๆ หรือว่าทุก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 คนก็อยากอยากฟังเหมือนกันฟรีนก็อยากเล่าในในบางจุดที่อาจจะยังไม่เคย ไม่เคยไม่เคยได้ยินที่ไหนหรือว่าไม่เคยได้เห็นที่ไหนค่ะ อืม
มีเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรไว้บ้างไหม
เซอร์ไพรส์มีแน่นอนค่ะ วันนี้มีมีเซอร์ไพรส์ประมาณนึงเลย แต่ว่าก็ต้องรอดูว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ค่ะวันนี้
สุดท้ายให้ฝากทุกคนกำลังใจสำหรับวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็วันนี้ก็จะมีทั้งพี่ๆที่อยู่ในฮอลล์แล้วก็พี่ๆทาง live streaming ใช่ไหมคะ ก็อยากให้ทุกคน enjoy ไปกับวันนี้ของฟรีนละกัน รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ น่าจดจำมากๆ แล้วก็หวังว่าวันนี้จะสนุกมากๆ แล้วก็มีความสุขไปด้วยกันค่ะ
อ่ะสุดท้ายขอสามคำสำหรับคนที่มาเติมฟรีนวันนี้หน่อย
เติมฟรีนวันนี้สามคำเหรอ อืม
ฟรีนสวยมากอย่างเงี้ย
ฟรีน ให้หนูเติมเองหรือพี่เติมฟรีนสวยขอบคุณค่ะฟรีนสวยมาก ก็ เอ่อพูดอะไรดี สนุกละกันค่ะ เอ่อฮีลใจละกันค่ะ แล้วก็ happy ละกันค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ๆอยู่ด้วยไหมคะ เลิศเลยล่ะ
อ่ะฟรีนขอ insert รูปนี้นะ หนึ่งสองสาม